สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานเนวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในค่ำคืนนี้ครับเหมือนเช่นเคยฮะช่วงนี้ตลาดซื้อขายรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆของวงการฟุตบอลมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับข่าวสารแรกในวันนี้ครับยินดีกับความสำเร็จสำหรับวงการฟุตบอลหกคนทีมชาติไทยนะฮะที่ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อาเซอร์ไบจาน ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ World Cup บากู สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไทยของเราร้อนแรงตั้งแต่นัดแรกครับยันนัดที่สามนี้นัดแรกไทยของเราเสมอกับมอนเตเนโกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สองถล่มอินโดนีเซียสี่ประตูต่อศูนย์นะเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานี่เองส่วนนัดที่สามเราเอาชนะคอสตาริกาสี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยได้ประตูจากธเนศแสงทองชัยยงเปียของวิริบนเชียงราชและอิสราวุฒิธีระแก้วก็ได้ไปบวกเจ็ดนะฮะเจ็ดคะแนนต้องลุ้นให้มอนเตเนโกไม่ชนะอินโดนีเซียฮะถึงจะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งได้เป็นผลสำเร็จซึ่งบอกเลยฮะปาฏิหาริย์ถ้าจะเป็นแบบนั้นก็ทะลุเข้ารอบสิบหกทีมเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ต่อไปนะฟุตบอลหกคนเราเจ๋งอยู่แล้วเราอยู่ในระดับโลกเพราะนี่คือเบอร์หนึ่งของเอเชียนะฮะอินโดเรากินขาดวิ่นเลยถือว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่เว้นแต่ว่าเจอเกมหนักๆมากขึ้นฟุตบอลใหญ่ของเราถ้าอยากเจ๋งเหมือนมินิฟุตบอลแบบนี้นะครับเราจะทำยังไงก็ได้ผ่านหกสิบนาทีไปเรายังคงรักษาสภาพให้เหมือนเดิมอยู่เราเห็นว่ายุคหลังๆทีมชาติไทยเนี่ยเล่นได้ดีแค่ครึ่งแรกอันนั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องของสภาพร่างกายฮะสำคัญมากก็หวังว่าจะสามารถทะลุเข้ารอบได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับทีมฟุตบอลหกคนชิงแชมป์โลกก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจจะข่าวเงียบไปหน่อยนะเดี๋ยวถ้าเข้ารอบลึกกว่านี้ก็คงมีข่าวสารให้ติดตามกันมากขึ้นสำหรับสื่อต่างๆเรื่องราวต่อมาครับขยับมาพูดถึงวงการฟุตบอลบ้านเรากันบ้างกับประเด็นเดือดนะสำหรับลุงเนก่อนที่จะมีการประชุมหารือกันในวันที่สองมิถุนายนลุงเนได้พูดเอาไว้ในประเด็นที่น่าสนใจฮะเพราะว่าตอนนี้ไทยลีกมีการเสนอแนวคิดนะฮะในการแยกทีหนึ่งออกมาบริหารสิทธิประโยชน์กันเองโดยที่มีสิบหกสโมสรนะครับที่อยู่ในไทยลีกเป็นผู้ถือหุ้นสัดส่วนเท่ากันปัญหาคือไม่สามารถหาผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้ฉะนั้นแล้วไทยลีกพวกเขาจะบริหารเองเดี๋ยวคงมีการเสนอเรื่องนี้แต่ว่าก็มีคำถามว่าถ้าในเมื่อไทยลีกแยกตัวออกไปแล้วแล้วทีสองทีสามจะทำยังไงกันลุงเนเสนอว่าเอ๊ะในความเป็นจริงเนี่ยนะเราต้องยอมรับความจริงว่าทีสองกับทีสามเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นเป็นลีกอาชีพจริงมันเป็น semi-pro league อยู่ semi-pro league ก็คือกึ่งอาชีพนะฮะยังไม่ใช่อาชีพเป็นแค่กึ่งอาชีพซึ่งถ้าเป็น semi-pro league เนี่ยก็จะมีรายได้จากกองทุนกีฬาเข้ามาสนับสนุนฉะนั้นขอเสนอนะครับในเมื่อยังไม่เป็นมืออาชีพตัวจริงเนี่ยเสนอให้ลีกสองเป็น semi-pro เพื่อรับการสนับสนุนจากภาครัฐไปก่อนในขณะเดียวกันทีหนึ่งเองก็จะสนับสนุนรายได้ที่เกิดขึ้นบางส่วนไปให้มันจะทำให้ฟุตบอลไทยไปต่อได้ส่วนตัวผมไม่ได้ด้อยค่าทีสองหรือทีสามแต่ความเป็นที่นิยมความแข็งแกร่งของระบบทีมการบริหารจัดการผู้เล่นรวมถึงรายได้มันยังไม่ถึงขั้นมืออาชีพฉะนั้นแล้ว semi-pro ไปก่อนแต่สิ่งนี้เป็นเรื่องยากครับที่จะทำเช่นนั้นแต่เดี๋ยวคงมีการคุยกันว่าทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันเหมือนกับลุงเนได้พูดเอาไว้หรือเปล่าแต่คำพูดของลุงเนเนี่ยเรียกได้ว่ามีน้ำหนักแล้วก็ สามารถเปลี่ยนได้หลาย ๆ อย่าง ไม่รู้ว่าแฟนของทีสองทีสามจะรับกับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ถ้าถูกจัดให้เป็นหมวดกึ่งอาชีพแบบนั้น แต่สำหรับไทยลีกก็ยังคงมีการเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงพวกเขาก็ต้องเดินหน้าต่อในฐานะลีกสูงสุด ล่าสุดทำทึ่งวงการครับหลังจากที่จีโน่ออกจากเมืองทองครับและเมืองทองก็แต่งตั้งโค้ชอ้นรังสรรค์วิราชัยโชคขึ้นมา ซึ่งผมก็พูดเอาไว้ว่าจีโน่เนี่ยควรแก่การให้คุมทัพไปก่อน เพื่อให้ระบบมันเข้าที่จริงๆจีโน่ทำทุกอย่างแล้วเกมรุกของเมืองทองในช่วงหนึ่งดุดันมากผิดแต่ว่ากองหน้าทำประตูไม่ได้เอง สุดท้ายทุกอย่างมันมาลงที่จีโน่อยู่ดีนะครับในการที่ไม่ประสบความสำเร็จเป็นโค้ชที่มี passion ดุดันโค้ชอ้นจะสไตล์แตกต่างเลยนะครับซึ่งแฟนเมืองทองก็บ่นเสียดายอยู่แค่พลาดแชมป์กับบุรีรัมย์เท่านั้นเองจุดอื่นๆยังถือว่าใช้ได้เดี๋ยวแกพาอุทัยซ้อมเช้านะซ้อมดุที่สำคัญไม่ต้องปรับตัวมากเพราะมีประสบการณ์ในการเล่นไทยลีกมาอยู่แล้วและเป็นการดีที่แกเลือกอุทัยนะฮะเพราะอุทัยเป็นทีมที่อุดมไปด้วยนักเตะลูกครึ่งนำทัพโดยเบนเดวิดก็คงจะสื่อสารกับแกได้เข้าอกเข้าใจมากขึ้นแล้วผมมองในมุมมองของผมนะอุทัยแม้ว่าอันดับจะต่ำกว่าเมืองทองยูไนเต็ดแต่ตัวผู้เล่นโคตรดีเช่นกันเบอร์เรดฟอร์ดชาลาลัมโปสโยนาชวาเบลูกครึ่งไทยเยอรมันนะก็ไปปั้นเหล่าลูกครึ่งยาวๆไปที่อุทัยอุทัยเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่านักเตะทำไมถึงเอาลูกครึ่งเยอะๆก็เกี่ยวกับเรื่องของ passion เหมือนกันนะการพร้อมที่จะทำงานหนักบางทีนักเตะไทยก็สั่งไม่ได้เหมือนกับนักเตะลูกครึ่งนะฮะพวกนี้ทุ่มเทเต็มที่อ่ะมาบวกกับ passion ของจีโน่ผมว่ามันนะตอนแรกก็เสียดายอยู่ว่าเออจะต้องเสียโค้ชแบบนี้ไปก็ต้องดูว่าอุทัยพอเจอกับเมืองทองจะจัดให้จีโน่ได้หรือเปล่าส่วนเมืองทองนะฮะได้โค้ชอ้นมาก็เน้นไปที่การสร้างทีมละบางทีเมืองทองอาจจะ match กับโค้ชไทยก็ได้เหมือนกับที่เคยประสบความสำเร็จมานั่นคือในแง่มุมของโค้ชทีนี้ในแง่มุมของนักเตะครับมีความเคลื่อนไหวของนักเตะคนหนึ่งที่เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชนนะครับแต่ว่ายังดันตัวเองขึ้นมาไม่ได้คนคนนี้มากันในยุคของ ยู ยี่สิบสาม โค้ชโย่งซึ่งถูก scout มาโดยซันบารอเวโรกาเซียนะครับซึ่งซันวาบอกว่าเขามั่นใจว่าคนนี้จะตอบโจทย์ในริมเส้นฝั่งซ้ายตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือขวาเขาเล่นได้หมดเคยเล่นกับยังบอยนะฮะทีมดังจากลีกสวิตซันวา scout มานานมากแล้วก็ตอนนั้นมีการเรียกติดทีมชาติไทยนะในตอนที่เขาอายุ สิบเก้า ปีติดกับ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ลงไปหนึ่งเกมลงแล้วแบบโดนเปลี่ยนออกนะครับแล้วน้องก็บินกลับบ้านไปซึ่งแฟนบอลงงกันไปไก่ตาแตกเพราะวันนั้นฟอร์มของยันนี่ก็ยังไม่ได้แบบเปล่งประกายออกมาก็งงว่าเฮ้ยทำไมน้องถึงกลับบ้านแล้วเนี่ยระหว่างทัวร์นาเมนต์คือก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่าเนี่ยนะถ้ายานนิกมาเนี่ยจะลงได้แค่แบบหนึ่งเกมเท่านั้นเดี๋ยวยานนิกจะบินกลับไปเพื่อทำธุระเกี่ยวกับมหาลัยหรืออะไรนี่แหละสักอย่างในตอนนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วแบบทีมชาติไทยในชุดนั้นน่ะเป็นชุดที่พร้อมมากนะดูพร้อมมีสุพนัทมีเบนมีกฤษดากาแมนอะไรเงี้ยแต่พอเกาหลีไปเสมอกับเหงียนแบบช็อกๆ <laughs> มันงงอ่ะตอนนั้นเกาหลีเนี่ยมันทำเราประจำนะแล้วทีเนี้ยเสมอกับเหงียนไม่พอเอาผู้เล่นมาจัดเต็มกับไทย กับวันกับเหยียนนะ rotation ผู้เล่นทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เข้ารอบนะวันนั้นเกาหลีโคตรแสบ rotation กับเวียดนามและเสมอเวียดนามพอกับไทยมาจัดเต็มก่อนที่คุณจะเข้ารอบแปลกไหมเออแล้ววันนั้นไทยติดโควิดกันทั้งทีมด้วยทำให้ทีมชุดนั้นโค้ชโย่งผนึกซันวาดอร์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างมันดูเละไปหมดเพราะโควิดเราก็ได้ยุโรปมานะครับก็คือช่วงนั้นยานนิกก็มีคนที่คุยกับเขารู้เรื่องหน่อยก็จะเป็นอาชิตพลคีรีรมนะมาด้วยกันแล้วหลังจากนั้นยานนิกก็หายไปเลยจากสารระบบอาจจะด้วยฟอร์มในสโมสรด้วยนะครับในสโมสรเนี่ยเขาลงไปเล่นในลีกสี่ของสวิตแล้วก็มีข่าวช่วงช่วงหนึ่งว่าเขาจะมาซ้อมกับทีมจากไทยลีกสุดท้ายแล้วดูเหมือนจะบรรจบมาพบกันที่ไทยลีกอยู่ดีนะครับหลังจากข่าวข่าวเงียบหายไปล่าสุดพี่สาวของยานนิกซึ่งมาจะโพสต์ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดนะครับแต่พี่สาวโพสต์แล้วบอกว่าบินวันที่สามสิบนี้แล้วสวัสดีสุโขทัย เอฟ ซี ค่ะลีกหนึ่งครั้งแรกที่น้องจะกลับไปอยู่ไทยแบบยาวๆเลยฝากเป็นกำลังใจให้ยานนิกด้วยนะคะทุกคนนะฮะสุโขทัยฮะต้องเอาไปให้ซีโร่ดันซะแล้วอดีตทีมชาติไทยนะก็ไม่รู้ว่าสุโขทัยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคือถ้าอยู่อุทัยยังการันตีได้ว่าเขาชอบปั้นลูกครึ่งนะแต่ว่าสุโขทัยเนี่ยก็จะเน้นนักเตะในแนวสายเลื้อยสายลุยมีซีโร่มีจอห์นบัตโจอาจจะโดดเด่นขึ้นมาได้สำหรับยานนิกนะครับก็ต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนอันนี้ข่าวข่าวมาจากพี่สาวของยานนิกซึ่งก็น่าจะรู้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของน้องอยู่แล้วถ้ามานะขอให้ได้ดีเหมือนธนวัฒน์เบนเดวิดหรือโจนาธานนะฮะสามคนนี้สามารถกลับสู่ทีมชาติไทยได้แบบสมบูรณ์ยานนิกเองก็ไม่ต่างจากพวกเขาเบนก็มาในสถานะที่ไม่ค่อยดีนะหายไปจากสารระบบของอังกฤษธนวัฒน์ก็เจ็บไปเป็นปียานนิกลงไปอยู่ลีกสี่ก็มีโอกาสเติบโตได้เหมือนกันนะฮะกลับมาแล้วเติบโตได้มีโอกาสติดทีมชาติไทยได้เช่นกันนะครับอันนี้รอติดตามผลงานกันสำหรับยานนิกนุสบอมตอนนั้นเราคาดหวังถึงขั้นแบบเขาจะมาเป็นตัวแทนของธีราทรเลยนะแต่พอลงให้ทีมชาติแล้วก็หายไปเลยทีนี้ก็อยู่ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังติด ยู ยี่สิบสาม ได้อยู่นะขอให้ฟอร์มปังๆในฤดูกาลหน้าและกันในไทยลีกนะครับยังไงรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนนั่นคือเรื่องราวที่นำมาบอกกล่าวเล่าความกันคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า